สวัสดีครับทุกทุกท่าน อ่าวันนี้เรา จะมาคุยกันเรื่อง ใบตาดินหรือว่าโฉนดของลาวนะครับนี่ อันนี้ เป็น อ่าเป็นที่ดินของเราเองเลยนะครับ แต่ว่า เป็นชื่อ ของลาว แต่ของเราเองนะครับไม่งงเนาะ <laughs> ก็คืออย่างนี้ที่พวกนี้เราขายได้ เป็นที่ดินของเราเองเนี่ย ด้านขวามือ ก็ใช่นะครับด้านซ้ายมือด้านนี้ก็ใช่นะครับทั้งหมดประมาณสามเฮกตาร์นี่นะครับ เป็นเป็นใบตาดินแบบนี้ก็คือโฉนดของเรา ถ้าบ้านเราเขาเรียกโฉนดที่นี่เขาเรียกใบตาดินทีนี้เรามาคุยกันจะอธิบายฟัง สำหรับคนไทย อา อาจจะซื้อไม่ได้ แต่เราสามารถเช่าระยะยาว หกสิบปีต่อสามสิบปีเป็นเก้าสิบปีนะครับ จะซื้อหรือจะเช่าความหมายเท่ากันครับฉะนั้นถ้าเพื่อนๆท่านใด คนไทยท่านใดสนใจที่ดิน แปลงนี้นะครับมีสองโฉนดนี่นะครับ อีกส่วนอีกโฉนดหนึ่งอยู่อีกแปลงด้านหลังนะครับทั้งหมดเลยเนี่ยมีสามโฉนดแต่เฉพาะแปลงนี้มีสองโฉนดนี่นะครับ นี่นะฮะ ถ้าคนลาวซื้อก็โอนขายให้ได้เลยแต่ถ้าเป็นคนไทยก็ ทำแบบ สัญญาเช่าไว้จะทำผ่านภาครัฐหรือจะเซ็นกับนายบ้านแต่เซ็นผ่านรัฐบาลเลยดีกว่าถ้าเซ็นผ่านทางภาครัฐเข้ามา ผ่านสถานทูตก็ง่าย แล้วก็ตอนนี้นะครับ จีนกับลาวเดี๋ยวเราจะมาคุยอ่าเราจะบอกให้ฟังนิดนึงนะครับ คือตอนนี้เมื่อวันที่สามสิบพฤศจิกาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย ประเทศลาวกับประเทศจีนได้ เซ็นสัญญา เอ็ม โอ ยู กันนะครับซึ่งให้ ให้สิทธิพิเศษการเกษตรสำหรับ ลาวจีนซึ่งขน พวกการเกษตรผ่านรถไฟความเร็วของไทยลาวจีนนะครับ ซึ่งไม่ต้องเสียภาษีแล้วก็ มีสิทธิพิเศษค่าขนส่ง ลดราคาพิเศษไม่แพงเหมือนทั่วไปนะครับฉะนั้นจากนี้ไปประเทศไทยจะ มีคู่แข่งเกี่ยวกับการเกษตร เพื่อไม่ให้ตกเทรน เพื่อนๆครับเรามาเช่าซื้อทำการเกษตรอันนี้ที่เราเห็นนี่กาแฟนะครับต้นที่เราเห็นนี่คือกาแฟนะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆอยากจะทำกาแฟ หรือจะทำกล้วยหอมลิ้นจี่ลำไยตาม สัญญา เอ็ม โอ ยู ของระหว่างลาวจีนนะครับที่ขนส่งไปได้โดยสิทธิพิเศษรวมทั้งค่าขนส่งทางรถไฟซึ่งถูกเป็นพิเศษนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากมาเช่า เปรียบเสมือนซื้อนั่นแหละครับ สัญญา เก้าสิบ ปีนะครับ ตรงนี้เราได้สิทธิตรงนี้โดยทันทีจะเป็นปลูกกล้วยหอมลำไยโดยเฉพาะทุเรียนนะครับ ตอนนี้ทุเรียนไทยมีปัญหาเรื่องค่าขนส่ง แต่ลาวเขาเซ็นสัญญาเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผลการเกษตรทั้งหมด ผลผลิตทั้งหมดโดยประมาณ ยี่สิบเอ็ด รายการ ถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากทราบข้อมูล เดี๋ยวเราจะส่งรายการให้ โอเค นี่ก็มาดูคร่าวๆตามนี้นะครับ ที่ดินเรายังเป็นเป็นอ่าเขาเรียกอะไรเป็นป่าละเมาะแบบนี้นะครับ ก็ป่าทึบ
แต่
สามารถ
บรรยากาศ
ถากถางได้นะครับอ่านะฮะ โอเค ก็ให้เห็นสดๆกันเท่านี้ก่อนเดี๋ยว วันนี้ขออนุญาตไปดูแนวเขตที่ดินก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูอีกนิดนึงนี่นะฮะใบตาดินเผื่อ เพื่อนๆท่านใดยังไม่เคยเห็น อันนี้เป็นที่ดินเราเองเลยนะครับ มีโฉนดด้านนี้หนึ่งใบ ด้านนี้หนึ่งใบนะครับ มีสองใบ โดยเนื้อที่โดยรวมประมาณสามเฮกตาร์ ก็ประมาณสิบแปดไร่ อ่า โดยประมาณนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเพื่อนๆปิดการ ไลฟ์สดไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวเราจะไปดูแนวเขตที่ดินเราก็